นี่ครับ พระนางพญาช้างนะครับ ผู้ที่สำเร็จอิทธิฤทธิ์นะครับ นี่ครับดูนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นนางพญาช้างนะครับเขาจะเป็นเส้นที่กำหนดมาเป็นแบบนี้นะพื้นผิวนะครับ ขอบ ผ่านกาลเวลาที่เก่า นาน ก่อนมนุษย์จะเกิดนะครับนี่ครับ ครบนะครับผ่านกาลเวลาผิวไม่มีการ ครับที่เขาดูว่าแตกมาแบบนี้นะครับแต่เขาผ่านกาลเวลามานานนะครับ ก่อนมนุษย์จะมีนะครับ ดูนะครับ ธิดาพญาช้างนะครับ เนี่ยจะเป็นช้างนะครับเป็นช้างทั้งหมดนะครับ พระนางพญาช้างนะครับ เขาจะเป็นเส้นที่เขากำหนดมาเองนะครับเขาจะกำหนดเส้น เองนะครับไม่ใช่คือการร้าวนะครับไม่ใช่คือการแตกนะครับแต่ก็จะเป็นการกำหนดเส้นของเขามาเองนะครับนี่ นะครับดินนี้นะครับนี่ครับขอบนะครับ นี่ครับนี่ครับเธอครับ แล้วก็นี่ครับลักษณะที่เขาแตกมาเองครับ ก็จะเป็นนี่ครับนางพญาครับ พระนางพญาช้างนะครับนี่ครับที่สำเร็จอิทธิฤทธิ์นะครับ ตรงนี้เขาก็ผ่านกาลเวลามาหมดนะครับขอบ ครับ เขาไม่เสียพื้นผิวการ ผ่านกาลเวลาขอบมาเลยนะครับ ผ่านมานานนะครับ กาลเวลามานานครบนะครับ งดงามมากนะครับ การ เป็นเส้นที่เขากำหนดมาแบบนี้ครับ เขาจะกำหนดมาแบบนี้เองของเขาเลยนะครับ ไม่ใช่การแต่งนะครับ แต่เป็นเส้นที่เขากำหนดแบบนี้ ไม่ได้กระเทาะด้วยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นเธอมีมิติมากมายนะครับ จะมองเป็นเธอ ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช้างด้วยนะครับเป็นช้าง ซ้ายขวาเนี่ย